สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกนาฏ ตุนก ตำแหน่งผู้ช่วยนักวิชาการสาธารณสุข ได้รับมอบหมายให้เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลผู้พิการจ้างงานของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองทรายค่ะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองทราย สังกัดกองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร เป็นหน่วยงานที่ดูแลสุขภาพประชาชนแบบองค์รวม ทั้งด้านการส่งเสริมสุขภาพ การดูแลรักษา การป้องกันโรค และรวมไปถึงการฟื้นฟูสุขภาพ ตามนโยบายขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรนะคะ หรือที่เรียกว่ารพสตพัฒน์มีเป้าหมายที่จะพัฒนารูปแบบการให้บริการให้เปรียบเสมือนมีคลินิกดีๆที่อยู่หน้าบ้านคุณ โดยรพสตคลองทรายนะคะ ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ ห้า ตำบลคลองทราย อำเภอสากเหล็ก จังหวัดพิจิตรค่ะ เป็นรพสตขนาดเล็กนะคะ ดูแลประชากรทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย คน มีจำนวน หก หมู่บ้านด้วยกันค่ะ รพสตคลองทรายนะคะ ได้ดูแลผู้พิการจ้างงานจำนวนหนึ่งรายค่ะ คือนางติ๋มถุงเกตแก้วนะคะ โดยได้รับการจ้างงานจากบริษัทอีตันไทยวิศวกรรมจำกัดนะคะ เป็นปีที่สองแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้พี่ติ๋มแนะนำตัวนะคะ
สวัสดีค่ะ ติ๋มถุงเกตแก้วค่ะ เป็นผู้พิการด้านการเคลื่อนไหว ได้รับจ้างงานจากบริษัทอาทิตันไทยวิศวกรรมจำกัดค่ะ หน้าที่ความรับผิดชอบได้รับการจ้างงานในตำแหน่งผู้ช่วยเหลือคนไข้ คอยทำหน้าที่วัดความดัน ชั่งน้ำหนัก สอบถามอาการผู้มารับบริการเบื้องต้น และจัดเตรียมอุปกรณ์ทางแพทย์ต่างๆ รวมทั้งการจัดเตรียมยาเพื่อให้บริการในวันคลินิก ความภูมิใจคือถึงแม้ตนเองพิการด้านการเคลื่อนไหว แต่สามารถทำงานได้ดีเหมือนคนปกติทั่วไป และช่วยแบ่งเบาภาระงานให้แก่เพื่อนร่วมงานได้ ด้านการดูแลสุขภาพของดิฉัน ได้เข้าร่วมโครงการ เก้าสิบ วันมหัศจรรย์ และได้เข้าร่วมโครงการรำวงสามสอของตำบลคลองทราย เพื่อส่งเสริมด้านการออกกำลังกาย การรับประทานผักผลไม้ทำให้ดิฉันไม่มีโรคประจำตัวสุขภาพแข็งแรงค่ะ ด้านการออมในปีนี้ดิฉันสามารถเก็บเงินออมสามารถซื้อรถจักรยานไฟฟ้าเพื่อใช้ขับขี่ในการมาทำงานเพื่อความสะดวกและรวดเร็วขึ้น และได้เข้าร่วมโครงการออมวันละสิบบาทด้วยค่ะ ด้านการช่วยเหลือสังคม ดิฉันได้เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติ ทำความสะอาดพื้นบริเวณวัด ร่วมกับภาคีเครือข่ายในตำบลคลองทราย
ค่ะ จากการทำงานร่วมกับพี่ติ๋มมานะคะหนึ่งปีนะคะ พี่ติ๋มมีพัฒนาการการทำงานที่ดีขึ้น มีทักษะมากขึ้น และสามารถให้คำแนะนำในเบื้องต้นกับผู้มารับบริการได้ และการที่รพสตนะคะ มีผู้พิการจ้างงานจากบริษัทนะคะ ช่วยเพิ่มศักยภาพในในด้านการบริการที่รวดเร็วขึ้นให้แก่องค์กร และทำให้ผู้มารับบริการนะคะ ได้รับการตรวจที่เร็วขึ้น และยังมีช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่งานของเจ้าหน้าที่ท่านอื่นในหน่วยงาน ให้สำเร็จลุล่วงไปได้รวดเร็วยิ่งขึ้นด้วยค่ะรวมถึงการดูแลสภาพภูมิทัศน์ทั้งภายนอกและภายในอาคารเอง พี่ติ๋มก็สามารถช่วยดูแลภูมิทัศน์ให้สวยงามอยู่เสมอด้วยนะคะ ในนามโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองทรายนะคะ ขอขอบพระคุณบริษัทอีตันไทยวิศวกรรมจำกัด ที่สนับสนุนการจ้างงานผู้พิการให้แก่หน่วยงานของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ